สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว รวยแล้ว รวยอยู่ รวยต่อ ท่านที่เกิดราศีมังกร เปิดดวงประจำปี 2567 คลิปนี้นะคะ เป็นการเปิดดวงปี 67 สำหรับท่านที่เกิดในราศีมังกรค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ ในปี 67 ถือว่าดวงมาแรงมากๆค่ะ ในช่วง 4 เดือนแรกของปี อะไรๆก็ดีไปหมด แม้ว่าดวงชะตาจะก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆ แต่ก็ชื่นใจแน่ค่ะ เพราะความสำเร็จจะเข้ามาทีละเรื่อง ชีวิตมีความมั่นคงมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าหลังจากช่วงโปรโมชั่น 4 เดือนแรกของปีผ่านไป ก็ไม่ได้ทำให้ระดับความดวงดีลดน้อยลงไปเลยนะคะ ดวงชะตายังดีต่อเนื่อง แต่ว่าความวุ่นวายจะเกิดขึ้น ดวงชะตาจะต้องเดินทางชีพจรลงเท้าตลอด จะไม่ค่อยได้หยุดอยู่นิ่งกับที่ แล้วถ้าใครเป็นคนโลกส่วนตัวสูง อันนี้ก็อาจจะมีความชุลมุนอยู่บ้าง เพราะว่าชีวิตจะมีเหตุให้ต้องติดต่อคนจำนวนมาก ทำให้ชีวิตหาความสงบสุขไม่ค่อยได้ค่ะ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป เรื่อง connection ก็จะมีผลกับชีวิตมากๆ เพราะว่าคบคนดีๆ เพื่อนดีๆ หรือคนรู้จักก็จะคอยช่วยเหลือเกื้อกูล คอยช่วยให้ได้พบเจอกับความสำเร็จ ทำให้ชีวิตของชาวมังกรก้าวหน้าขึ้นไปอีกระดับด้วยนะคะ การงานถือว่าดีโดยเฉพาะช่วง 4 เดือนแรกของปี ส่วนช่วงหลังจากนั้นขอให้ชาวมังกรเตรียมผ้าซับเหงื่อเอาไว้เลยค่ะ เพราะหลังจาก 4 เดือนแรกผ่านไปแล้ว งานจะหนักแบบจัดเต็มค่ะ ต้องเหนื่อยแบบจัดเต็มเช่นเดียวกันเลยนะคะ แต่ก็ไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะว่าความสำเร็จมากมายคุ้มค่าแน่นอน การงานหรือธุรกิจการค้าก็จะคล่องตัวมากขึ้น หากอยากทำอะไรก็ให้รีบลงมือทำ แม้ว่าจะต้องใช้เวลาสักพักกว่าจะประสบความสำเร็จแต่สำเร็จสมใจอย่างแน่นอนค่ะ ชาวมังกรถือว่าเป็นราศีที่มีโอกาสรวยมากขึ้นนะคะ หลังจากปีใหม่นี้จะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน จะหาเงินได้มากขึ้น มีโอกาสได้โชคลาภจากน้ำพักน้ำแรงเป็นหลัก หากยิ่งขยันยิ่งทำมาก ก็จะยิ่งได้มากเป็นเงาตามตัวค่ะ ส่วนเรื่องโชคลาภลาภลอยลาภจากการเสี่ยงดวงมีโอกาสได้บ้าง แต่ได้แบบกรุบกริบหอมปากหอมคอ พอเป็นขวัญกำลังใจให้ใช้ชีวิตต่อไปนะคะ โดยมากโชคลาภจะไม่ได้หล่นมาจากฟากฟ้า แต่จะมาจากความเพียรพยายาม จากการทำงานของตัวเอง ช่วงปี 67 ถือว่าโดดเด่น มีโอกาสได้โชคลาภที่มาในรูปแบบที่ไม่ใช่เงิน ยกตัวอย่างเช่น ได้โอกาสในการทำงาน ได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ ซึ่งถือว่าดียิ่งกว่าโชคลาภที่เป็นเงินซะอีกค่ะ เพราะว่าโชคลาภที่เป็นโอกาสดีเหล่านี้ สามารถแปรเปลี่ยนเป็นเงินทองได้แบบไม่สิ้นสุดเลยนะคะ ใครมีคู่แล้วค่ะ แม้ว่าบางทีจะมีเบื่อกันบ้างในบางจังหวะ แต่ก็ไม่ทำให้ความรักความสัมพันธ์ห่างเหินกันไปได้นะคะ จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันในทุกด้านเป็นอย่างดีค่ะ ใครโสดอยู่มีโอกาสเกิดอาการปิ๊งปังใครบางคนที่ทำงานร่วมกัน หรือว่าอาจจะ spark เพราะการได้อยู่ใกล้ชิดใครบางคน แต่อาจจะยังเป็นช่วงของการทำความรู้จักกันในขั้นต้นเท่านั้นนะคะ ให้ระวังเรื่องความเครียดจากการตั้งใจทำงานมากเกินไป แล้วก็ต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุจากการเดินทางเอาไว้ด้วยค่ะ ส่วนใครที่เคยไม่สบายหรือว่าเป็นโรคอะไรมาแล้วสักพัก ก็มีโอกาสได้เจอหมอดี ยาดี มีโอกาสจะได้หายเจ็บหายไข้ได้ในช่วงปี 67 ค่ะ การลงทุนในปี 67 ถือว่าดีเลยทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะการลงทุนที่ทำต่อเนื่องมาจากอดีตถึงปัจจุบัน จะเริ่มให้ดอกออกผลแล้วค่ะ ส่วนการลงทุนใหม่ๆก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปทีละอย่างทีละเรื่องนะคะ เพราะว่าดวงมีโอกาสได้ผลกำไรจากการลงทุนก็จริง แต่จะใช้เวลาหน่อยค่ะ การลงทุนที่เน้นกำไรแบบฉับฉวยจะยังไม่โดดเด่นเท่าไหร่นะคะ ดวงชะตาชาวมังกรเรียกว่าเป็นม้ามืดเลยค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ได้ดูโดดเด่นอะไร แต่อยู่ดีๆก็ก้าวหน้าแล้วก็สำเร็จแซงหน้าหลายคนไปแบบงงๆ หากทำธุรกิจการค้ามานานก็จะมีโอกาสปังแบบชนิดที่เรียกว่ายิ่งใหญ่มโหฬาร แถมยังมีโอกาสที่จะได้ขยับขยาย ได้ลูกค้าเพิ่มเติมอีกด้วยนะคะ ส่วนคนที่เพิ่งจะเข้าสู่วงการการค้า ก็มีแนวโน้มว่าผลประกอบการจะดี มีความสำเร็จเกินกว่าที่คาดหวังค่ะ ชีวิตเจออุปสรรคมาเนิ่นนานในช่วงที่ผ่านมานะคะ พอถึงปี 67 ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดี แม้ว่าเหนื่อยเพราะว่างานเยอะ แล้วก็ชีพจรลงเท้าต้องเดินทางตลอด แต่อุปสรรคใหญ่ๆกลับไม่ปรากฏ มีแต่อุปสรรคปัญหาเล็กน้อยทำให้รำคาญใจ แถมปัญหาก็ไม่ได้มีมาบ่อยด้วยนะคะ นานๆถึงจะมีปัญหามากวนใจสักครั้งหนึ่งค่ะ ทีนี้เรามาดูสีมงคลประจำปี 67 กันนะคะ หากอยากเสริมดวงด้านการงานให้ใช้สีม่วง สีดำและสีเทาค่ะ หากอยากเสริมดวงด้านการเงินให้ใช้สีเทา สีทอง หากอยากเสริมด้านเสน่ห์เมตตามหานิยม ให้ใช้สีขาวและสีเหลืองนะคะ ทีนี้เรามาเจาะลึกวันเกิดกันค่ะ ชาวมังกรท่านไหนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ มีเกณฑ์ได้รายได้มาก หาเงินเข้ากระเป๋าได้มาก จะหยิบจะจับอะไรเป็นเงินเป็นทองค่ะ หากเกิดวันจันทร์ มีโอกาสประสบความสำเร็จด้วยความสามารถล้วนๆนะคะ เหนื่อยมากเท่าไหร่ก็ได้ผลดีมากเท่านั้นค่ะ หากเกิดวันอังคารก็จะสามารถหาเงินได้มากจากน้ำพักน้ำแรง ส่วนลาภฟลุกๆยังไม่มีเข้ามานะคะ หากเกิดวันพุธกลางวัน เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีมากค่ะ อุปสรรคที่เคยทำให้เคืองใจก็จะค่อยๆหายไปในไม่ช้านะคะ หากเกิดวันพุธกลางคืน แม้ว่างานจะมีอุปสรรคและต้องแข่งกับเวลาด้วย แต่สุดท้ายแล้วจะประสบความสำเร็จมากค่ะ หากเกิดวันพฤหัสบดี ความเฮงเรียกหาแล้วนะคะ ความสำเร็จก้าวหน้าเข้ามาในชีวิตรัวๆในปี 67 ค่ะ หากเกิดวันศุกร์ ความภาคเพียรพยายามที่ผ่านมาจะทำให้สำเร็จได้ในปี 67 นะคะ และหากใครเกิดวันเสาร์ก็มีเกณฑ์วางแผนการทำงานใหม่ หรือว่ามีโปรเจกต์ใหม่บางอย่างในปี 67 ซึ่งจะเป็นหนทางการสร้างรายได้ในอนาคตด้วยค่ะ ทีนี้เรามาดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงประจำปี 67 นะคะ อยากแนะนำให้ชาวมังกรหาโอกาสไปไหว้สักการะสักครั้งก็คือ องค์พญานาคราชค่ะ จริงๆ องค์พญานาคราชมีหลายที่หลายจังหวัด จะไปไหว้สักการะที่ไหนก็ได้ แต่ขอให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการไปทำบุญขอพร แล้วสิ่งดีๆจะตามมาอย่างแน่นอนนะคะ ทีนี้เรามาดูเลขมงคลเสริมดวงประจำปี 67 ค่ะ นั่นก็คือเลข 7 8 และ 9 นะคะ สำหรับการทำบุญเสริมดวงขอแนะนำให้หาโอกาสไปทำบุญช่วยเหลือคนยากไร้ คนด้อยโอกาสทางสังคม รวมทั้งคนพิการ ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคเสื้อผ้าอาหารแห้ง ขนมนมเนย อานิสงส์จะส่งผลให้การเงินดี มีโอกาสในการทำเงินเข้ามาในชีวิต แล้วก็ชีวิตก้าวหน้าแบบไม่มีอุปสรรคมาขัดขวางค่ะ ส่งท้ายกันที่วัตถุมงคลเสริมดวงปี 67 นะคะ เป็นช่วงเวลาที่ต้องทำงานหนักมาก เพราะฉะนั้นให้เน้นการจัดโต๊ะทำงานให้ดีๆค่ะ หากมีความสะอาดแล้วก็สว่างเพียงพอ จะเป็นการเสริมพลังงานทำให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิต ปี 67 เป็นปีที่งานเยอะ อาจจะทำให้ปวดหลังปวดคอปวดไหล่ได้ หากมีอุปกรณ์ช่วยอย่างเครื่องนวดบ่า นวดคอนวดไหล่ติดไว้สักเครื่องก็จะดีมากๆนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงประจำปี 67 สำหรับท่านที่เกิดในราศีมังกรนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ